นายอัษฎางค์ ยมนาคนักวิชาการอิสระโพสต์เฟซบุ๊กว่าอ่านบทความของไอ้ปิยบุตรผมอุทานในใจย้ำว่าในใจ ไอ้นี่มันบ้าป่วยทางจิตอย่างแรงเขาบอกว่าจะใช้ตามรัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นเรื่องการจัดการพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์มาเสนอรัฐสภาไทย แต่ข้อเสนอของเขาทุกข้อถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญไทยทุกฉบับซึ่งรวมทั้งฉบับปัจจุบันด้วยแล้วรัฐธรรมนูญฉบับปิยบุตรมันมีอะไรใหม่ตรงไหน ลอกรัฐธรรมนูญของไทยในหมวดที่เกี่ยวกับพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์มาทั้งดุ้นแล้วบอกว่านี่คือรัฐธรรมนูญการจำกัดพระมหากษัตริย์ของญี่ปุ่นที่จะเอามาเป็นต้นแบบให้กับไทยคนเชื่อมันคงโง่และบ้ามากกว่ามันอีกมาก